Three Mermaids เป็นคาเฟ่นางเงือกนะคะทุกคน
คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก
สวยมาก ที่นั่งโคตรฟินอ่ะมันอยู่ในรังนกอ่ะทุกคน
น่านั่งมาก โอ้ยตรงนู้นน่าถ่ายรูปมากเลยตรงนู้นน่ะ
ใช่ เฮ้ยทุกคนมีแต่คู่รักฝรั่งอ่ะ นี่เราก็มาคู่รักฝรั่งนะ ฝรั่งขี้นก <laughs> หยอก
สระน้ำผมถูกใจสระน้ำมากครับผมบรรยากาศดีมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Three Mermaids เป็นคาเฟ่นางเงือกนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์และเป็นวันวาเลนไทน์แห่งวันแห่งความรักด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
คือคนเยอะมากแล้วแบบไม่มีที่นั่งเลย
ที่เต็มครับอดครับ
ใช่ ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ คืออยากจะให้ผู้ชมอ่ะได้ดูบรรยากาศในร้านกันงั้นเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นกันดีกว่า
ครับผม
เออไม่ได้กินไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้มาเที่ยวมาถ่ายรูปดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
Let's go คนเยอะมากครับคนเยอะมาก
สวยมาก เฮ้ย ดูในเพจว่าสวยแล้วดูของจริงโคตรสวยอะ
ใช่ของจริงสวยมากครับผม
ดูดิ คนเยอะมากอะทุกคนแบบร้านดูดีมากอะไปดูข้างในดีกว่าไป
ตามมาเลยครับตามมาเลย
สวัสดีค่ะค่ะ เฮ้ยดูบรรยากาศในร้านอะ
นี่สัก อาร์ตมาก
ที่นั่งโคตรฟินอะมันอยู่ในรังนกอะทุกคน
ใช่แล้วน่านั่งมาก โอ้ยตรงนู้นน่าถ่ายรูปมากเลยตรงนู้นน่ะ
ใช่ สวย อ่า เดี๋ยวเรา เราขอยืนแอบมองอยู่บนนี้แล้วกันนะคะ แอบมองอยู่บนนี้ดีกว่า เฮ้ยทุกคนมีแต่คู่รักฝรั่งอะ เฮ้ยเราก็มาคู่รักฝรั่งนะ นี่ฝรั่งขี้นก <laughs> หยอก
สระน้ำผมถูกใจสระน้ำมากครับผมบรรยากาศดีมาก
และเราก็ไปเดินชมในคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้นั่งไม่เป็นไร ขอให้ดูบรรยากาศ
ใช่
เออ
พาไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูครับให้พวกให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูนะครับผม
ใช่ ขอแค่ได้ถ่ายรูปก็ชื่นใจแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยคนเยอะด้วยเออ
คนแน่นมากครับผมเยอะมาก
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
หัวหมาวิ่งนะครับครับ